เมียสี่เนี่ยอิสลามอนุญาต แต่ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องทำ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครๆก็มีได้นะ เพราะการมีภรรยามากกว่าหนึ่ง มันตามมาด้วยภาระผูกพันมากมาย ถ้าคิดว่าให้ความยุติธรรมกับพวกเขาไม่ได้ก็ห้ามมี เพราะถ้ามีแล้วมันจะเป็นบาปอย่างแน่นอน มีคนเดียวก็พอแล้ว
เอ๊ะแต่ว่าท่านนบีอะไรของพี่เนี่ย ก็มีภรรยาตั้งเยอะนะ
ถ้าจะมีภรรยามาเพื่อสนองเรื่องอย่างว่า ระดับผู้ปกครองอาณาจักรอิสลามที่ยิ่งใหญ่อย่างท่านนบีมูฮัมมัดนะ ทำไมไม่เลือกแต่ภรรยาสาวๆล่ะ แต่สุดท้ายพอเอาเข้าจริงก็มีเพียงท่านหญิงไอชะที่เป็นภรรยาวัยสาวของท่าน ที่เหลือก็เป็นหญิงม่ายมีลูกติดบ้าง แต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่จะเข้าสู่วัยชรากันแล้วทั้งนั้นนะ
เอ๊ะทำไมอย่างนั้นอ่ะพี่ อุตส่าห์มีได้ทั้งหลายคนนะครับ
เพราะการแต่งงานของท่าน เป็นไปเพราะช่วยเหลือหญิงม่ายที่สามีเสียชีวิตบ้าง หรือไม่ก็ผู้ที่เดือดร้อนขาดคนดูแลนะ
เอ้ยอย่างนี้ผมหาคนที่สองสามสี่ที่เขาเดือดร้อนอ่ะ เอาไว้คอยดูแลบ้างดีกว่า
อย่างก้องเนี่ย พี่ว่ามีคนเดียวก็พอแล้ว เอาให้รอดก่อน
โอ้โหพี่
แล้วแต่เราจะไปถึงไหนกันเนี่ย
จะพาไปดูอัลฟิลและน้ำ
อะไรคืออัลฟีน
เอาน่าเดี๋ยวก็รู้เองแหละ เออพี่พี่ยังจำเรื่องนบีมูฮัมหมัดที่เคยคุยกันได้ไหม รู้ไหมว่าในหลายๆคัมภีร์ในหลายๆศาสนาเนี่ยมีระบุถึงการมาของท่านนบีมูฮัมหมัดศาสนทูตท่านสุดท้ายด้วยนะ
คัมภีร์อะไรบ้าง
ก็อย่างคัมภีร์พระเวทคัมภีร์พระไตรปิฎกฉบับลังกาหรือคัมภีร์ไบเบิลฉบับเซนต์บานาบัส
เขาเขียนว่าไงบ้าง
ก็ที่แน่ๆเลยนะทุกคัมภีร์เนี่ยจะระบุถึงชื่อและท่าทางของท่านนบีมูฮัมหมัดเพื่อให้ผู้ที่อยากได้ทางนำได้ศึกษาต่อว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเป็นใคร ถึงแล้วใช่ไหมไปไปกันเถอะ
เนี่ยนะเอาฟิล
ใช่วันหนึ่งอ่ะผมจะเล่าให้พี่ฟังนะครับว่าทำไมปีที่ท่านนบีเกิดถึงถูกเรียกว่าปีช้าง
อยากจะมองมองไปยังฟ้าไกลใจยังคงหวังยังอยากจะท่องไปเราตัวลำพัง